Hello สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การแนะนำโปรวันเกิดของครูป๊อป ทีนี้ทุกคนในโปรวันเกิดครูป๊อปเนี่ยปกติแล้วเราจัดกันมาโดยตลอดกับ At Home นะ แล้วก็วันเกิดปีนี้ก็คือวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ปะเออ หกสิบเจ็ด นะสำหรับปีนี้ความพิเศษมี สอง อย่างที่ครูทำให้ในโปรวันเกิดนี้ พิเศษแรกเลยก็คือครูให้เวลาในการซื้อโปรเนี่ยสองวัน ก็คือวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สี่ เท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าผู้ปกครองนักเรียนหลายคนก็จะบอกว่าเออไม่ทันเพิ่งรู้อะไรก็ตามแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ครูก็ให้พิเศษ สอง วัน แล้วก็ในวันที่เป็นโปรเหล่านี้ทุกคนในการทักเข้ามาหาแอดมินใน ไลน์ แอดเนี่ยอาจจะเกิดการได้รับความไม่สะดวกเล็กน้อย คือคนเนี่ยจะเทเข้าไปถามนั่นถามนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็แอดมินอาจจะไม่ได้ตอบแค่วิชาของครูป๊อปเนี่ยวิชาเดียว ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนพยายามหาลู่ทางในการซื้อโปรเนี่ยด้วยตัวเองไม่ต้องไปทักแอดมินก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องทักแอดมินจริงๆ แล้วเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก็ขออภัยด้วย แต่ว่าครูให้เวลา สอง วันแล้วนะ คือ สาม กับ สี่ กรกฎาคมนะ ความพิเศษที่ สอง ก็คือนอกจากลดแล้วก็ยังจะมีแถมในบางแพ็คเนี่ยเรามีแถมให้แบบจัดเต็มสำหรับโปรกลางปีนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้พลาดโปรนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากจริงๆทุกคน เอาล่ะทีนี้สำหรับโปรที่ครูจะอธิบายเนี่ยนะ ก็จะมีทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม A-Level ของเด็ก หกแปด ซึ่งก็คือสอบมกราหกแปด เด็กมหกปีนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเด็ก หกเก้า เจ็ดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยสอบปีอื่นเนี่ยครูไม่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่าไปซื้อในปีของตัวเองเป็นหลักนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือสอบทุนคิงรัฐบาลนะ บางคนจะสอบทุนนะนะเล่าเรียนหลวงก็คือทุนคิง หรือว่าทุนกระทรวงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องใช้การสอบของสังคมและภาษาไทยแบบเขียนนะ ข้อสอบทุนเนี่ยไม่ใช่ choice นะทุกคนสำหรับวิชาสังคมภาษาไทยเป็นแบบเขียนเป็นเล่มๆ แล้วเช่นกันคือสำหรับเด็กมหกเท่านั้น คือให้ซื้อในปีของตัวเองดีกว่า ถ้าจะซื้ออีกแพ็คหนึ่งเนี่ยก็คือของ ที ยู แปดแปด ก็แนะนำให้ลงอันนี้เลย แล้วนี่คือคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อสอบวิชาสังคมและไทยดีที่สุดและจบเร็วที่สุดห้ามพลาดเลยทีเดียว ทีนี้โอเคอย่าเพิ่งกรอนะ ฟังครูให้เข้าใจก่อนตรงนี้นะ สิ่งที่ครูอยากให้เข้าใจร่วมกันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคอนเซปต์ของการจ่ายเงินเรียนสำหรับครูแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่รูปแบบของการ consumption consumption เนี่ยก็คือหมายความว่าการซื้อมาบริโภคแล้วจบสำหรับครูแล้วเนี่ยครูไม่ได้วางอยู่บนฐานคิดอันนั้น ในการจ่ายเงินเพื่อที่จะมา take คอร์สต่างๆจากครูเนี่ยมันเป็นการลงทุนมันจะได้ผลประโยชน์งอกเงย ทีนี้ครูอยากให้เข้าใจว่าผลประโยชน์งอกเงยทุกคนมันอาจจะไม่ได้ปรากฏในรูปแบบที่เธอต้องการอย่างเดียวแล้วกันครูว่าก็คือคะแนน แต่มันจะมีสิ่งที่เธอได้รับไปที่มองไม่เห็นน่ะอีกเป็นอนูที่เธอมองไม่เห็นอยู่อ่ะอันนั้นน่ะที่จะคอยเป็นเงาตามตัวเธอไปแบบตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เอามาซื้อเพื่อเป็นความรู้แล้วก็จบไม่ใช่ สิ่งสำคัญเนี่ยเราไม่ได้แค่ know what คือไม่ได้แค่แบบตัวที่แบบเออรู้อะไรต้องรู้อย่างนี้ ไม่ได้แค่นี้แต่มันเป็น know how ซึ่งตัวเนี้ยทุกคนมาเป็นเรื่องสำคัญแล้วครูอ่ะค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องนี้อย่างมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เป็นฐานการเรียนรู้ของเราทั้งหมดเนี่ยมันคือตัว know how เข้าใจไหมและต่อให้จะเป็นการเรียนเพื่อสอบก็ตามเนี่ยทุกคนมันต้องใช้หัวคิดมันต้องใช้ ระบบตรรกะอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเพื่อที่จะมาทำงานต่อการทำข้อสอบข้อนั้น ๆ ไม่ต่างจากวิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเรียนเลขอ่ะกับชอบเรียนวิทย์อ่ะคือแบบวิทย์จ๋ามากแล้วพวกนี้จะเกลียดสังคมกับไทยใช่ปะแต่พอมาเรียนกับครูป๊อปอาจจะชอบมาก เพราะว่ามันเป็นตรรกะชุดเดียวกันหนึ่งแล้วนะสองคนที่ชอบแบบสายภาษาก็จะชอบเรียนกับครูป๊อปมาก เพราะครูป๊อปนั้นเต็มไปด้วยภาษาคำศัพท์ต่างๆ terminology ก็คือไอศัพท์เฉพาะต่างๆ ที่เราไม่เคยรู้อะแต่พอเรามีคำเหล่านี้อยู่ในสมองอะมันจะเป็นเหมือนกุญแจที่ไขความรู้ไปได้อีกหลายๆอย่างเลยทีเดียว แล้วเราจะเข้าใจอีกหลายเรื่อง ดังนั้นเนี่ยไอสิ่งแบบนี้มันสอดแทรกเข้าไปอยู่ การเรียนกับครูเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การบริโภค แต่มันคือ investment และ investment อันนี้พอเธอเรียนจบออกไปสอบได้คะแนนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะ แต่ไอสิ่งพวกนี้คือคะแนนอ่ะมันไม่มีทางที่จะแบบอยู่กับเธอตลอดชีวิตเธอเข้าใจไหมคะแนนอ่ะมันใช้เพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยแล้วมันก็ถูกทิ้งไปแล้ว ต่อให้อยู่ในความทรงจำของเธอว่าฉันได้คะแนนเท่าไหร่ก็ตาม แต่สิ่งที่ไม่จบก็คือสิ่งที่มันมองไม่เห็นที่ครูบอก บรรดา mindset บรรดา skill set บรรดา tool set ทั้งหลายแหละพวกนี้มันแฝงฝังเข้าไปผ่านการสอนแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สที่ครูสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นเธอก็จะนำสิ่งนี้ไปทำกระบวนการที่เรียกว่า reinvestment ก็คือไปลงทุนซ้ำๆในวันข้างหน้าที่เธอไม่รู้ตัว แล้วนี่คือการเรียนเพื่อการเติบโต เข้าใจไหม เพื่อสอบก็ใช่ ครูก็เข้าใจว่าเธอต้องเรียนเพื่อสอบ แต่เราต้องเข้าใจว่าชีวิตของการเรียนรู้อ่ะมันไม่ได้มีแค่สอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นการลงทุนเพื่อเรียนอย่าลืมนะว่าครูย้ำแล้วนะว่าการเรียนกับครูเนี่ยเป็นการลงทุน และการลงทุนเพื่อเรียนวิชาสังคมไทยเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มแล้ว การลงทุนเรียนกับครูเนี่ยยิ่งคุ้มค่าที่สุดบอกเลย ทุกคนนี่คือโปรที่ครูแนะนำที่สุดสำหรับเด็ก หกแปด ที่กำลังจะสอบ A-Level สิ่งที่ครูอยากให้เข้าใจก็คือการสอบ A-Level สังคมกับไทยนั้นเนี่ยนะถ้าเธอมีความตั้งใจที่เท่าเท่าหรือพอๆกันกับความตั้งใจของเธอที่มีอุทิศให้ต้องใช้คำนี้ devote เป็นการอุทิศให้กับคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนควรจะอุทิศตนให้กับวิชาสังคมไทยในระดับที่มัน balance หรือพอๆกัน แล้วมันจะช่วยเธอได้อย่างมากบอกเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนให้สองวิชานี้เป็นตัวช่วย แล้วการทำให้เป็นตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ควรจะต้องเรียนในระดับหนึ่ง ดังนั้นแล้วครูก็เลยเสนอแพ็คนี้เลย นี่คือแพ็ค One Stop A-Level จ่ายครั้งเดียวจบครบทุกอย่างไม่ต้องจ่ายอีกแล้วเดี๋ยวดูราคาก่อนทุกคน นี่คือจาก สองหมื่น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สองหมื่น เนี่ยเธอต้องเข้าใจว่ามันมี สอง วิชา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตกการลงทุนเนี่ยวิชาละหมื่น เมื่อซื้อแพ็คนี้เนี่ยจะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ซึ่งอันเนี้ยแปลว่าตกวิชาละประมาณ หกพัน กว่าบาทจากหมื่นหนึ่งซึ่งแปลว่าคุณประหยัดไปวิชาละประมาณ สี่พัน แล้วครูมีตัวแถมให้ก็คือแถมอีบุ๊กอันนี้ให้อ่านเล่นทบทวน แถมคอร์สเรียนไว้เผื่อแบบฉุกเฉินเรียนอะไรบางอย่างไม่ทันเนี่ยก็เรียนโกงเนื้อหาเนี่ยเข้าไปได้ทุกคน พวกเนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยมันประหยัดนี่คือราคาที่ประหยัดนะ save ไปเก้าพันสี่ร้อย คือ เก้าพัน กว่าบาทอ่ะ อันนี้คือคุ้มสุดทุกคน ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนยังไม่เคยได้ลงอะไรเรียนกับครูมาก่อนเลยเนี่ยครูป๊อปเนี่ยแนะนำให้เรียนอันนี้นะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่สอบหมอ วิชาสังคมและไทยรวมกันมีเปอร์เซ็นต์พอๆกับวิชาเลข พอๆกับวิชาภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องแบบไม่ทำหน้าตาแบบดูถูกอะ่ะ แล้วนี่คือวิชาที่กำลังดูถูกเนี่ยแต่เป็นวิชาที่กำลังช่วยชีวิตเธอบางอย่างนะ อย่าลืมว่าแค่หนึ่งคะแนนเนี่ยมันก็ทำให้เธอเข้าหรือไม่เข้าไปยังคณะหรือมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากเข้าอ่ะแค่หนึ่งคะแนนก็มีผล ดังนั้นเราจะไม่มาทำหน้าตาแบบด้อยค่าดูแคลนว้ายแบบเปอร์เซ็นต์น้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็บอกว่ามันไม่เปอร์เซ็นต์น้อยไงเพราะว่าวิชาครูรวมกันสองอย่างเนี้ยมันรวมกันแล้วว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเท่ากับเลขเท่ากับอังกฤษอ่ะและนี่ยังไม่รวมว่าไอ้ไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมากกว่าวิชาวิทย์ที่มันแหกออกมาเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ต้องคิดถึงคือลืมเรื่องเปอร์เซ็นต์ออกไปก่อนสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งคะแนนก็มีความหมายให้เข้าใจในตรรกะเนี่ยไว้เลยอะเอาล่ะทีนี้เนี่ยทุกคนกระบวนการของคอร์สเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครูอยากให้เข้าใจว่าเป็นเหมือนการที่เข้าไปกินข้าวหนึ่งคือคอร์สเนื้อแน่นแม่นโจทย์เนี่ยให้เข้าใจไว้เลยว่ามันเป็นถ้าเราเกิดแบบเป็นเหมือนกินข้าวอะเนาะมันเป็น main course คือเป็นอาหารหลักเนื้อแน่นแม่นโจทย์พูดอย่างง่ายเทียบค่ากับคอร์ส entrance เบอร์สองเทียบค่ากับคอร์สตะลุยโจทย์เบอร์สามเทียบค่ากับคอร์สโค้งสุดท้ายเบอร์สี่เทียบค่ากับคอร์ส mock test อะทดลองสอบทีนี้สำหรับครูแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าไอ้ main course ทุกคนหรือ main dish เนี่ยมันคือเนื้อแน่นแม่นโจทย์เป็นเรื่องที่สำคัญมากพวกครูจะกราวหรือว่าวางพื้นสิ่งที่สำคัญทั้งหมดไว้ให้ทั้งหมดเลยไม่รู้อะไรก็คือลงคอร์สนี้เลยแล้วเรียนอย่างบางเฉียบทุกคนมันสี่สิบคลาสจบแต่ว่าสามสิบคลาสแรกเนี่ยจะเป็นวิชาสังคมแล้วสิบคลาสสุดท้ายจะเป็นวิชาภาษาไทยโดยไอ้สามสิบคลาสของสังคมเนี่ยไม่เยอะนะคืออย่ามองว่ามันเยอะแยะนักหนามันไม่เยอะนะสามสิบคลาสเนี่ยมันประกอบไปด้วยหกเล่มคือศาสนาหน้าที่พลเมืองเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์สากลแล้วก็ภูมิศาสตร์ซึ่งหกเล่มเนี้ยมันคือเล่มละห้าคลาสแล้วในห้าคลาสเนี่ยเป็นโจทย์ไปแล้วสองคลาสในแม่นโจทย์ไอตัวเนื้อแน่นในสามคลาสสรุปทุกคนเรียนเนื้อหาจริงๆที่ต้องเรียนแบบเนื้อหาที่มันเหมือนกับโฟกัสเนี่ยสามคลาสเท่านั้นเองนะต่อวิชาแล้วเอกสารแต่ละคลาสเนี่ยมีแค่สองหน้ากระดาษหลายคนน่ะจะตกใจมากเลยว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วว่ามันเรียนแค่นี้ก็ได้เหรอก็ได้ไงอันนี้ถือว่าเรียนน้อยแล้วนะแล้วน้อยแบบครอบคลุมด้วยครอบคลุมที่จำเป็นต้องรู้จริงๆอ่ะขอพูดอย่างนี้ที่เป็นเนื้อหาพื้นฐานแบบ in general in general ในความหมายที่ว่าต้องรู้ must know หรือ need to know ก่อนที่จะเข้าไปสอบมันควรจะรู้พวกนี้เป็นพื้นฐานแล้วการดีไซน์คอร์สนี้ครูขอให้เข้าใจว่าครูไม่ได้ดีไซน์แบบ content base คือปกติเนี่ยเวลาเธอเรียนพิเศษตามที่ต่างๆเนี่ยถ้าครูเข้าใจไม่ผิดอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น content base ก็คือเอาเนื้อหาเป็นตัวตั้งว่ามันมีเนื้อหาแบบนี้แหละอ่ะแล้วก็เรียนเรียนแบบอย่างนี้แต่ครูอ่ะจะเป็น exam base คือครูอ่ะจะไปแกะแงะมาจากข้อสอบก่อนว่าในใจความคิดของอาจารย์ในรอบทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเขาสนใจอะไร แล้วครูก็จะมีดึงตรงนั้นอะมาขยี้เป็นจุดๆ เพราะฉะนั้นครูจะไม่มาสอนแบบเรียงเป็นบท no ครูจะดึงมาแค่ keyword และให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่า keyword เนี้ยที่ต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างอย่างสั้นๆ เป็น key concept ซึ่งทุกคนจะงงมากเลยว่ามันแค่นี้แหละ มันก็ได้เท่ากับคนที่เรียนอย่างหนักเรียนในระยะเวลาที่เยอะกว่า ทุกคนคอร์สนี้เรียนได้ทันทีนะ เรียนได้เลยแล้วควรจะเรียนให้จบภายในปีนี้อ่ะจริงๆแล้ว ต่อไปก็คือคอร์สที่ สอง คือโกงคำตอบข้อสอบจริง ในปี ห้าห้าถึงหกหก ทุกคนการทำข้อสอบเก่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าทุกคนจะได้ หนึ่ง คือเทคนิคในการทำที่ต้องมี เราจะไม่ใส่ซื่อโดยการแค่อ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบเลย no ไม่ได้ ทุกคนต้องซ้อมรบคอร์สเนี้ยคือตัวซ้อมอย่างดี ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อฉันพลาดอะไร หรือมีเนื้อหาอะไรที่ต้องเก็บตกเพิ่มบ้าง คอร์สเนี้ยจะเป็นตัวช่วย โดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยยิ่งต้องเรียนอย่างหนัก เพราะว่าภาษาไทยเป็นอะไรที่ต้องฝึกทำข้อสอบเยอะมาก และอันเนี้ยทุกคนมันเป็นปีห้าถึงหกคือ ห้าห้า คือปีแรกที่มีการสอบในสิ่งที่วันนี้เรียกว่า A-LEvel วันนั้นอาจจะเรียกว่าวิชาสามัญแต่มันคือโครงเดียวกันนะซึ่งมันเริ่มที่ปี ห้าห้า ครูก็เลยตั้งหลักที่ตรงนี้เรียน สิบสอง ปี และ ยี่สิบสี่ คลาสจบเนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ คลาสจบเนี่ยของวิชานั้นๆ ของวิชานั้นๆ ก็คือว่ามันเป็นปีละ สอง คลาส แล้วมีโบนัสให้เรียนเทคนิคด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยควรค่าแก่การลงเรียนทุกคน คือครูขอย้ำนะว่าการได้เนื้อหาอย่างเดียวอะไม่ได้โดยเด็ดขาด ทุกคนเนี่ยควรจะต้องเข้าใจว่าการฝึกทำข้อสอบและการที่รู้ว่าวิธีคิดหรือเนื้อหาจำเป็นที่ควรรู้ต่อเนื่องหรือสืบเนื่องไปอ่ะมันคืออะไร ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีนักเรียนมาบอกครูเลยว่าเนี่ยข้อสอบเนี่ยมันถามในสิ่งที่จริงๆแล้วว่าครูพูดเปรยๆอ่ะเหมือนพูดมาจากการวิเคราะห์ข้อนั้นน่ะแล้วไอ้ตัวความรู้ที่ครูวิเคราะห์ออกมาอันนั้นที่พูดเหมือนกับลอยๆล่ะมันถูกไปสร้างข้อสอบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนครูก็เลยไม่อยากให้พลาดอะไรแบบนี้นะแล้วควรจะเรียนลำดับแบบนี้แหละจริงๆอ่ะจะเรียนก่อนเรียนหลังอะไรก็ได้แต่ว่าครูว่าถ้าต้องการเรียนอย่างเป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันควรเรียนตามทิศทางที่ครูบอกแบบนี้ ทุกคนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเรียนได้ทันที ครูอัดไว้พร้อม แล้วไม่ต้องตั้งคำถามว่าอัปเดตอะไรคือเธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไอ้สองอันเนี้ยไม่มีอะไรให้อัปเดตตั้งคำถามก่อนไหมว่าตัวเองจะเรียนแล้วจำได้ยังไงทำยังไงให้เรียนแล้วมีประสิทธิภาพไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรให้อัปเดตเพราะว่ามันมีความเป็น universality แล้วครูอ่ะมักจะเป็นผู้มาก่อนการอะไรก็ตามที่วันนั้นน่ะยังไม่ค่อยฮิตอ่ะวันนี้ฮิตละ ดังนั้นเนี่ยพวกนี้ไม่ส่งผลต่อการเรียนอะไรเลย สิ่งสำคัญที่ต้องตั้งคำถามตัวเองคือว่าจะทำยังไงให้ไอไอสิ่งที่เธอคิดว่ามันไม่อัปเดตเนี่ยมันอยู่ในสมองเธอ เพราะมันไม่มีอะไรให้อัปเดตไงมันเป็น generalization มีความเป็นสากลของตัวมันเอง ทีนี้แต่อันนี้เราจะอัปเดตแล้ว เพราะว่าไม่อัปเดตไม่ได้ อันที่ สาม อันที่ สี่ ก็คือ A-level hacks สำหรับเด็ก หกแปด เวลาครูมีคำนี้ปุ๊บแปลว่าครูจะทำการพิจารณาเนื้อหาใหม่เพื่อจะมาสอนโดยเฉพาะ A-level hacks นั้นอยู่ในตระกูลตะลุยโจทย์แบบเก็งข้อสอบ เพราะฉะนั้นข้อสอบจะไม่ซ้ำกับที่เคยอยู่ในกลุ่มที่ สอง นี้ แล้วเป็นข้อสอบที่unseen ก็คือครูไม่เคยใช้สอนมาก่อนในคอร์สต่างๆ ก็จะมา อยู่ในคอร์สนี้ คอร์สนี้จริงๆก็อาจจะเป็นทั้งเนื้อหาแทรก แต่ครูก็ขอใช้คำว่าโจทย์เป็นตัว main หลักแล้วกัน และนี่คือท็อปปิ้งที่ สอง ที่ทุกคนควรจะเรียน และไปเรียนตอนประมาณปีหน้าเลย คือหลังสอบ TGAT ก็คือหลังธันวาไปแล้วอะก็เรียน สิบสี่ คลาสจบก็คือวิชาประมาณเจ็ดคลาส สังคม เจ็ด คลาส ภาษาไทย เจ็ด คลาส อะไรแบบนี้สำหรับคลาสนี้ทำไมครูถึงจัดวางให้เรียนใกล้สอบ เพราะเป็นวิชาที่เป็นคอนเทนต์ที่ครูให้เธอต้องท่อง ฟังให้ดีนะ หลายคนเนี่ยจะชอบบอกว่าวิชาสังคมไปเรียนใกล้ๆ อันที่หนึ่งเนี่ยทุกคนเนื้อแน่นแม่นโจทย์เนี่ยไม่ควรเรียนใกล้ๆ เพราะมันคือการปูโครงทุกอย่างไว้ให้ แล้วเธอจะต้องพยายามทำให้โครงเหล่านี้อยู่กับตัวเองให้ได้ อันเนี้ยไม่ควรเรียนใกล้ๆ เพราะมันใช้ความเข้าใจ ส่วนอันที่สามเนี่ยทุกคน A-Level Hacks เนี่ยนะไม่มีอะไรให้เข้าใจ มีแต่ครูบอกว่าเธอต้องจำอะไรเพื่อไปแก้ปัญหาตัวเองให้สำเร็จในวันสอบ มันจะไม่เหมือนกัน แล้วสิ่งนี้แหละที่ต้องเรียนใกล้ๆสอบ เพราะไม่งั้นจะลืม เห็นไหมครูจัดวางไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงนะครูพูดตรงๆนะ ไม่ต้องมีคำถามอะไรเลยแค่ทำตามที่ครูบอกอะรับรองได้เลย เพราะครูอะดักไว้หมดแล้วทุกอย่าง เอาล่ะทุกคนนี่คือ A-Level Hacks แล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวจบซิมลางพรีเมียมสำหรับเด็ก หกแปด นี่คือท็อปปิ้งที่ สาม ทีนี้ซิมลางพรีเมียมหมายความว่ายังไง เป็นซิมลางที่ใช้เฉพาะสำหรับคนที่เคยเรียนกับครูมาก่อน มันจะต่างจากซิมลางปกติ เพราะว่าซิมลางพรีเมียมเนี่ยข้อสอบจะ advance มากกว่าซิมลางปกติที่จะเป็นคนที่เหมือนว่าเพิ่งมาเรียนเป็นโค้งสุดท้ายอย่างเงี้ยก็คงต้องเรียนซิมลางปกติไป เดี๋ยวจะตกใจว่ามันยาก ดังนั้นซิมลางพรีเมียมจึงค่อนข้าง intense คือมีความเข้มข้นขึ้นมาตามข้อสอบจริงนั่นแหละที่มันจะเข้มข้น สี่ คลาสจบก็คือวิชาละสองคลาส เป็นตะลุยโจทย์แบบเหมือนทดลองสอบอะเข้าใจไหมแบบเนี้ยข้อสอบก็unseen เหมือนกันจำลองขึ้นมาใหม่ไม่เคยเจอมาก่อนโอเคไหมดังนั้นกระบวนการเรียนจะเป็นแบบนี้ทุกคน สี่ คอร์สแบบนี้สำหรับ one stop อันนี้อย่าพลาดอันนี้คุ้มที่สุดและจ่ายครั้งเดียวจบ แล้วมันเป็นการจ่ายที่ครูว่ามันสมเหตุสมผลน่ะมันคือการที่เธอเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของความ high quality อ่ะมันมีคุณภาพสูงในแต่ละอย่างทั้งนั้นเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนต้องค่อยๆไป manage การเรียน ครูบอกแล้วว่าการที่เธอทุ่มเทให้กับวิชาอะไรที่เธอทุ่มเทอยู่ตอนนี้มากเกินไปอ่ะมันอาจจะไม่ดีสำหรับโดยภาพรวมเข้าใจไหมซึ่งครูก็เข้าใจได้ว่าวิชาอื่นน่ะน้อยไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครเคยขอให้วิชาอื่นน้อยถูกไหมแต่พอวิชาสังคมกับไทยปุ๊บอะมีน้อยๆไหมแล้วนี่ก็น้อยมากแล้วนะอยากจะบอกเธอไปแหกวิชาดูดีๆว่ามันเรียนแต่ละวิชาเนี่ยมันไม่เยอะแล้วนะในบรรดาคลาสเหล่านี้เนี่ยบอกเลยมันไม่เยอะแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะในแน่นแม่นโจทย์เนี่ยไม่เรียนจะเสียดายมาก และอย่าคิดว่าเรียนให้คิดว่าเหมือนมาดู Netflix สารคดีอะไรบางอย่างอะไรพวกเนี้ยเข้าใจไหมบอกเลยว่าบรรยากาศการเรียนกับครูมันไม่เหมือนกับพวกเลขพวกวิทย์อะไรก็ไม่รู้ว่าที่เธอเรียนมาแน่นอน เข้าใจป่ะมันมีความเข้าถึงได้ง่ายกว่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองดูนะ ลองดูลองดูนะ ต่อไปก็คือแบบ à la carte à la carte หมายถึงการแยกแบบไม่เป็นชุดเมื่อกี้คือเป็น one stop ใช่ไหมเป็นเซตเลย อันนี้สำหรับคนที่ อยากเรียนแค่คอร์สเดียวอ่ะก็ตามนี้เลยนะ สายไม่รู้อะไรมาก่อนเลยต้องการปูพื้นฐานทั้งหมดใหม่ก็คือในนั้นแมนโจแต่ครูย้ำแล้วนะว่า ครูไม่ได้สอนโดย content base คือครูไม่ได้อิงเอาตัวว่าเนื้อหาเป็นเรื่องเรื่องมีอะไรบ้างแล้วต้องมาใส่เป็นบทบทแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคือคอร์สเกรดสี่สังคมมปลาย ที่จะเป็น content base แต่อันเนี้ยไม่เป็นครูแหกบททุกอย่างออก แล้วก็ดึงแค่keyword มาอยู่ใน สอง หน้ากระดาษว่าเธอต้องรู้อะไรบ้าง เข้าใจอะไรบ้างเกี่ยวกับมัน แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น the dot คือรู้ว่าไอ้ตัว dot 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 ที่ต้องรู้มีอะไรบ้าง จะต้องเข้าใจว่า step ที่ หนึ่ง คือการ collect the dot คือการสะสม dot ต่างๆ ให้ได้ก่อนสะสมเสร็จปุ๊บ มาดูว่า dot ต่างๆเนี่ยมัน connect กันยังไง แล้วเนี่ยคือสิ่งสำคัญในการทำข้อสอบให้ได้ไง แล้วก็ลดราคาเหลือตรงนี้ไปดูเอาเองนะอันนี้สำหรับคนที่ลงคอร์สในแน่นแม่นโจทย์แล้ว อยากลงต่อแค่คอร์สเดียวครูป๊อปก็แนะนำให้ลงอันนี้ โกงคำตอบข้อสอบจริง สายที่รู้ความลับของการได้คะแนนดีว่าอยู่ที่การฝึกฝนข้อสอบจริงย้อนหลัง ถึงจะได้คะแนนดีเพราะมันเป็นการซ้อมรบบ่อยๆ เป็นการฝึก skill บ่อยๆ บางคนที่ยังมีงบจำกัด แล้วลงเนื้อแน่นแม่นโจทย์แล้ว ครูป๊อปแกแนะนำว่าให้ลงอันนี้ แล้วปลายปีหรือต้นปีหน้า มันอาจจะมีโปรตัวนี้โปรตัวล่างเนี้ยก็ค่อยไปลงใหม่ แต่บอกเลยว่าราคาดีที่สุดมีแค่โปร one stop นี้เท่านั้นที่เป็นราคาที่ดีที่สุดในรอบปีนี้ เอาล่ะต่อไปก็จะเป็นแพ็ค one stop ทุนคิงและทุนรัฐบาลสำหรับเด็กที่สอบทุนคิงและทุนรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันมี สอง แบบแบบทุนคิงคือข้อสอบสังคมอ่ะมี ห้า ข้อและภาษาไทย ห้า ข้อ ถ้าแบบทุนรัฐบาลอย่างเดียว การสอบสังคมและไทยเนี่ยจะรวมกันอยู่ในฉบับเดียว ห้า ข้อ งงไหม ถ้าเกิดว่าเป็นทุนคิงเนี่ยกับน่าจะเป็นทุนแบงก์ชาติ ข้อสอบเนี่ยมันจะอย่างละ ห้า แปลว่ามี สิบ ข้อที่ต้องสอบ แต่ว่าพวกทุนการกระทรวงต่างประเทศหรืออะไรพวกเนี้ยหรือวิทยาศาสตร์กระทรวงวิทยาศาสตร์อาจจะต้องสอบ สอง อย่างเนี้ยรวมกันแล้ว ห้า ข้อ ถ้าสอบทั้งหมดให้ยึดทุนคิงเป็นหลัก เพราะมันรวมอยู่แล้ว ครูจะจัดให้มันรวมอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล ดังนั้นหากสอบ สอง ทุนเลือกแบบทุนคิงเป็นหลัก ถ้าใครไม่ได้สอบทุนคิงหรือพูดง่ายๆ คือว่าไปพิจารณาดูว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สอบสังคม ห้า ข้อและไทย ห้า ข้อเนี่ยคือสอบ สอง วิชารวมกัน ห้า ข้อเอางี้แล้วกันนะ ให้ลงอันนี้ลงตัวนี้นะ แล้วทีเนี้ยทุกคนเอ่อ one stop เนี้ยก็คือแพ็คของมันที่เรียนจ่ายจบครั้งเดียวเนี่ยนะก็คือ intensive แบบทุนคิงกับ hackathon ทุกคน intensive ครูก็ล้อมาจากคำว่า intensive hackathon ครูล้อมาจากคำว่า hackathon ที่เป็นคำว่า hack กับมาราธอนรวมกันนะทีนี้ intensive เนี่ยกับ hackathon เนี่ยคนที่สอบทุนเนี่ยไม่ควรพลาดทุกคนครูขอพูดรวมๆแล้วกันนะเพียงแต่ว่าทุนรัฐบาลเนี่ยมันเรียนน้อยกว่าเพราะบางบทไม่ใช้ในการสอบครูก็ตัดออกยังไม่ลง สอง อันควบกันนะจ๊ะขอย้ำเลือกอันใดอันหนึ่งถ้าสอบทุนคิงและสอบทุนรัฐบาลด้วยอ่ะเลือกอันนี้เลยแพ็คนี้นี่ประหยัดไปต้อง สามพัน กว่าบาท ก็เยอะอยู่นะในการสอบสนามทุนไม่มีใครลดแบบนี้นะ ดังนั้นแล้วทุกคนมันต่างกันยังไง สอง คอร์สนี้นะ Intensive เนี่ยจะเน้นเนื้อหาสำคัญที่ต้องรู้ แล้วครูป๊อปบอกเลยว่าอ่ะอย่างหนึ่งนะ วิชาสังคมอ่ะโดยเฉพาะวิชาสังคมเลยนะ ไม่มี handout ให้นะ อันเนี้ยต้องจดเลคเชอร์ด้วยตัวเองเลยเหมือนเรียนในมหาลัยเลยอะแล้วก็ฟังเหมือนเรียนเพื่อจะรับ certificate จาก Harvard University แล้วก็ต้องแบบว่าเรียนแบบจดเองอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่มันจะเพลิน <laughs> แต่ว่ากลัวว่าเพลินแล้วจนลืมจด แล้วพวกเนี้ยจะเป็นฐานความคิดที่สำคัญในการเรียนต่อต่างประเทศ ครูบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้จบแค่ห้องสอบทุนแล้วการสอบทุนนะมันใช้ body of knowledge ที่ค่อนข้างอลังการ และค่อนข้างมีความเป็น international สูง ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนถ้าเรียนคอร์สเนี้ยมันจะได้โอ้โห นักเรียนหลายคนน่ะพอต้องไปเรียนต่างประเทศ แล้วต้องเรียนอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอย่างเงี้ยเขาจะสบายปรื๋อเลย ถ้าได้ทุนไปแล้วแล้วต้องไปเรียนกับคนต่างประเทศจริงๆ เพราะครูสอนอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วมนุษยชาติควรจะรู้แบบเนี้ยเพราะอันเนี้ยจะไม่เหมือนกับเนื้อหาปกติที่สอนใน A-level อะไรเลย เพราะใช้ความคิดที่มากกว่า ใช้องค์ความรู้ที่ advanced กว่า ส่วน Hackathon อันเนี้ยนะ มันคือการที่ครูอะทำการ brief อันเนี้ยเรามี handout ให้นะประกอบ และ brief เขาโครงการเขียนไว้เพื่อที่จะง่ายขึ้น เหมือนย่อยทุกอย่างอะให้ง่ายขึ้นก่อนเข้าห้องสอบ เพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยก็จะช่วยเธออย่างยิ่งยวดเลยอะปั้นน้ำเป็นตัวให้เห็น <laughs> ความหมายนี้ไม่ได้ความหมายแบบโกหกนะ แต่หมายความว่าทำน้ำให้เป็นตัวให้เธอเห็นเลยอะว่าเออ มีแค่สองหน้ากระดาษอีกแล้ว นี่คือ สอง หน้ากระดาษคำว่าอีกแล้วเพราะว่าครูพูดไปใน A-level เพราะว่าเนื้อแน่นแม่นโจทย์ครูสอนคลาสละสองหน้ากระดาษเท่านั้นนะ และนี่ครูก็ทำย่อยออกมาแล้วก็ทำเป็นจัดระบบให้อย่างดีเลยอะ brief ให้อย่างดีเลยอะดีมากด้วย นี่คือโคตรจะคุ้มเลยอะดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะพลาดอันนี้เพราะนี่คือความต่างกัน Intensive นั้นเนี่ยเน้นการสร้าง ground เนื้อหาคือเนื้อหาความรู้ทั้งหมดที่ต้องรู้ความคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกปูไว้หมดแล้ว ส่วน Hackathon เนี่ยแค่เอามาขยี้ให้ให้ง่ายขึ้น เพื่อให้อย่าลืมจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็ย้ำจุดเนี้ยเข้าไปในสมองตัวเองทำให้การเขียนในวันเขียนในวันสอบจริงอ่ะมันราบรื่นขึ้นเข้าใจปะดังนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไม่ควรจะพลาดนะจ๊ะสำหรับแพ็ค One Stop ทุนคิงรัฐบาลคุณจะพูดแค่นี้นะ ต่อไปก็คือแพ็คสุดท้ายแล้ว One Stop ติดเตรียม อันนี้สำหรับคนที่จะสอบเข้าเตรียมอุดม ซึ่งครูจะสอนทั้งสังคมและภาษาไทย แต่ภาษาไทยที่โฟกัสนั้นคือฉบับที่ หนึ่ง ฉบับที่ทุกสายการเรียนต้องสอบ วิชาสังคมนั้นเนี่ยทุกคนต้องสอบ ยี่สิบ ข้ออยู่แล้ว แล้วครูเนี่ยจะมีแค่ สอง คอร์สเท่านั้นหลักๆ คอร์สแรกเลยเนี่ยคือเปลือยเนื้อเปลื้องโจทย์ สามสิบ คลาส สามสิบ คลาสเนี่ยทุกคนอาจจะเป็นตัวเนื้อหาจริงๆเนี่ยแค่ ยี่สิบ กว่าคลาส ที่เหลือก็จะเป็นโจทย์ ครูแนะนำให้เรียนคอร์สนี้เลยเพราะคอร์สนี้จะเป็นตัวเปิดให้ทุกคนฉลาดในวิชานี้ ครูจะดึงประเด็นที่ต้องรู้ ดึง concept ที่ต้องรู้ต้องเข้าใจมาขยี้ทุกอย่างให้ มันทำให้การเรียนที่มันใช้เวลาอันสั้นๆเนี่ยเรา get ประเด็นได้เร็วที่สุด ดังนั้นเปลือยเนื้อเปลื้องโจทย์ห้ามพลาด อันนี้เฉพาะวิชาสังคมนะ เปลือยเนื้อเปลื้องโจทย์เรียนได้ทันที เพราะว่าครูไม่ต้องอัปเดตอะไรทั้งสิ้น ครูสอนอัดไว้อย่างดีแล้ว เพราะว่าเนื้อหาในนั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่ไม่ต้องอัปเดตอะไร มันเป็น generalization มันเป็นตัวหลักการที่ต้องรู้ ดังนั้นแล้วขอให้ทุกคนเปลี่ยนจากคำถามว่าสอนอัดไว้เมื่อไรอัปเดตไหมอะไรเงี้ยเป็นคำถามว่าจะทำยังไงให้ฉันจำสิ่งที่เรียนจากครูป๊อปไปได้มากที่สุดทำอย่างนี้ให้รอดก่อน แต่ครูบอกแล้วนะว่าคือเรียนเลย เพราะมันเป็นไม่มีอะไรต้องอัปเดตอะมันเป็นเนื้อหาและเนี่ยคือส่วนประกอบของข้อสอบสังคมเข้าเตรียมที่สำคัญนะอยากจะบอก หลายคนชอบไปทุ่มเทกับข่าวใช่ปะแต่ข่าวมันไม่ได้เยอะนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวที่เยอะตัวจริงก็คือเนื้อหาทั่วไปนั่นแหละ และเขาไม่ได้ถามเนื้อหาที่มันมีความเป็นมอต้นน่ะเพราะอาจารย์ที่ออกอ่ะอยู่ในระดับมัธยมปลายเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาถามส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นเนื้อหาที่อิงไปทางมปลายเป็นหลักด้วยบอกไว้อย่างนี้เลย อย่างภูมิศาสตร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาออกเป็นทวีปทวีปอะมันจบยุคอย่างนั้นไปแล้ว สิ่งที่ออกในภูมิศาสตร์มันจะเป็นการถามเชิงหลักการรวมเป็นระบบของโลกมากกว่าที่จะมาเจาะแบบทวีปเอเชียอย่างคือไม่ใช่การเรียนแบบมอต้นน่ะเพราะฉะนั้นในคอร์สนี้ครูก็จะจัดการทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วในเปลยเนื้อเปรื่องโจทย์เพื่อให้ complete ขึ้น เราเลยต้องมาลงเตรียม Hacks ที ยู แปดแปด ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนคอร์สโค้งสุดท้ายทั้งเนื้อหาโค้งสุดท้ายโจทย์โค้งสุดท้ายข่าวก่อนที่จะไปสอบมีนา หกแปด ที่ Impact เนี่ยรวมไว้หมดแล้วทุกคนอยู่ในเตรียม Hacks สำหรับวิชาสังคม คอร์สนี้ก็ห้ามพลาดเพราะครูจะแบบโอ้โหสรุปประมวลทุกอย่างไว้ให้ที่ต้องรู้ก่อนสอบไว้อย่างดิบดีมากเลย ข่าวเขออะไรเนี่ยครูก็สอนตรงมาโดยตลอดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามนิดนึงเตรียม Hacks เนี่ยเราเรียนกันตอนนี้นะจ๊ะมกรากุมภาคือมกราครูก็จะเริ่มทยอยลงระบบให้เรียนในออนไลน์เนี่ยตอนใกล้ๆสอบเพราะเป็นเหมือนโค้งสุดท้ายเนาะต่อไปคือไทยฉบับที่หนึ่งครูบอกแล้วนะว่าคือฉบับที่สองอ่ะถามว่ามันมีส่วนที่มัน overlap ไหมมันก็มีมันก็เอาไปทำได้ไงแต่ว่าครูก็ไม่อยากจะ positioning ตัวเองว่าสอนไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเอาแค่ฉบับที่หนึ่งเป็นหลักที่ทุกคนต้องสอบซึ่งอันเนี้ยทุกคนครูจะมีคอร์สสั้นๆไม่ใช่คอร์สแบบเรียนใหญ่ๆเยอะๆเป็นคอร์สโกงเนื้อหาไทยฉบับที่หนึ่งเข้าเตรียมเป็นเหมือนคล้ายๆโค้งสุดท้ายภาษาไทยแต่ว่าใครก็ตามที่เรียนมาเยอะแยะนักหนาเนี่ยครูอยากให้เข้าใจว่าจริงๆอ่ะมันสอบแค่ยี่สิบข้อเองนะทำไมเราต้องเรียนเยอะแบบมหาศาลน่ะเข้าใจเลยปะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่เคยเรียนภาษาไทยที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะแล้วมาลงโกงเนื้อหาไทยอะไรเงี้ยก็ยังทำได้ดีด้วยนะมันเป็นคอร์สที่เผยเทคนิคการทำข้อสอบภาษาไทยที่จำเป็นจริงๆเลยสุดๆฉบับไม่เยินเยอะแล้วก็ได้คะแนนมาชัวร์ๆเรียนไม่เยอะเอาหลักๆเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วที่มันออกแน่ๆคือไม่ใช่อยู่ดีก็แบบดักไว้ทุกทางจนแบบโอ้โหมันเยอะมากอ่ะแล้วมันก็ไม่มีเพราะดักไว้เยอะเกินมันเสียเวลาเปล่าดังนั้นเนี่ยโกงเนื้อหาไทยฉบับที่หนึ่งจะคอยช่วยชีวิตเธอสุดท้ายก็จะมาจบด้วยการทดลองสอบเสมือนจริงซิมลาง ที ยู แปดแปด อันนี้ก็คือเป็นเหมือน mock test หรือข้อสอบ เขาเรียกว่าฉบับจำลองเสมือนจริงเนาะก็ไว้ทดสอบเรียนหกคลาสจบคือวิชาละสามคลาสอันนี้ก็ไปเรียนตอนใกล้ๆสอบคือประมาณกุมภาก็จะลงซิมลาง ที ยู แปดแปด ไว้ให้เพื่อให้ทดสอบตัวเองเอาล่ะสำหรับใครก็ตามที่ซื้อแพ็คนี้นั้นเนี่ยนอกจากจะถูกลดราคาโอ้โหลดไปเท่าไหร่เนี้ยจากหมื่นกว่าบาทเหลือไม่ถึงหมื่นและยังมีตัวแถมสำหรับวิชาสังคมคือ อีบุ๊กชีตเตรียมเป็นสรุปวิชาสังคมเน้นๆในการสอบสนามเข้าเตรียมเด็ดๆกับมินิคอร์สเฉลยลึกข้อสอบจริงสังคมเข้าเตรียมที่อิงมาจากข้อสอบจริงที่รุ่นพี่ต่างๆที่สอบเข้ามาบอกเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โหสรุปแล้วมันประหยัดได้ถึง ห้าพัน กว่าบาทนี่ก็คือคอร์สที่ไม่ควรพลาดได้ทั้งสังคมและทั้งไทยจาก One Stop ติดเตรียมด้วยสังคมและไทยนั่นเองเอาล่ะทุกคนนี่คือการลดอย่างเป็นมหกรรมที่สุดในรอบปีเป็นราคาที่ดีลราคาที่ถูกที่สุดสำหรับโปรวันเกิดครูป๊อปสองวันเท่านั้น สามถึงสี่ กรกฎาคมหกสิบเจ็ดห้ามพลาดสำหรับวันนี้ครูป๊อปลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจฟังนะแล้วก็มาสนุกกับการเรียนกับครูป๊อปด้วยกันบ๊ายบาย